พอรู้ว่าจัดที่ Challenger Hall ก็รู้เลยว่าต้องแบบว่าโอ้จะต้องมีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเมื่อกี้ระหว่างทางที่เดินมาจากรถเนี่ยก็ก็เห็นแล้วฮะว่ามีอะไรน่าสนใจหลายบูธอยู่เหมือนกัน
อ่านะคะแล้วเข้าทางไหนคะพี่เข้าทางไหนคะ
ทางด้านหลังครับก็เดินเข้ามาเลาะกันมาประมาณเกตสองเนี่ยครับ
อ๋อ
ใช่
มองไปก็เห็นเลยนะพี่แกหน้าใสมากเลยอะ <laughs> อ่ะพี่ทอมคะเดี๋ยวถามนิดนึงปกติเคยมาเดินงานสถาปนิกไหมคะ
ครับ อืมต้องบอกว่าอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกแต่ว่างานที่ประมาณแบบเนี้ยที่เป็นเกี่ยวกับบ้านหรือเกี่ยวกับสถาปนิกเกี่ยวกับอะไรแบบนี้ก็เคยเคยไปเดินมาบ้างครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แสดงว่าเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องบ้านเพราะว่าชอบตกแต่งบ้านชอบอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ชอบครับชอบชอบมาก
ชอบนะคะเพราะว่าเขาไม่สวยทุกวัน
ใช่ครับ
ถูกไหมอ่าอ่ะทีนี้ถามนิดนึงมาค่ะนิดนึงดีกว่า หน้าเขียว
ดีนะไม่น่าเทานะ
เออ หน้าเทาก็บอกข้างๆช่วยเลือกรองพื้นหน่อยนะลูกเอออ่ะเดี๋ยวถามนิดนึงพี่ทอมคะแต่ก่อนได้ข่าวว่าอยู่เมืองนอกใช่ไหมคะ
<laughs> ครับผม
อ่ะอยู่ที่ประเทศอะไรคะพี่
อเมริกาครับผมอยู่อเมริกาครับ
โอ้โห อ่านะคะแต่ถามนิดนึงแต่ก่อนที่อยู่ที่นู่นเนี่ยอาศัยอยู่บ้านหรือว่าบ้านเป็นคอนโดยังไงคะพี่
คือต้องบอกว่าตอนแรกๆไปก็อยู่อพาร์ตเมนต์ฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เหมือนแบบว่าเหมือนคอนโดนี่แหละฮะแต่ที่นั่นจะเรียกว่าเป็นอพาร์ตเมนต์
อืม
แล้วก็ได้อยู่ที่เป็นบ้านด้วยเหมือนกันฮะ
ค่ะ
ใช่เป็นบ้านเดี่ยวครับ
อ๋อทีนี้อยากจะทราบจังเลยว่าสไตล์บ้านของเมืองนอกนะคะของทางอเมริกาเนี่ยกับเมืองไทยมันแตกต่างยังไงคะพี่แตกต่างกันยังไงคะ
ต้องบอกว่าเอ่ม พอเวลาอยู่ที่เมืองนอกอะบ้านมันจะเป็นบ่งบอกถึงเขาเรียกว่าอะไรอะ culture ของคนที่นั่นเลยอะ
ค่ะวัฒนธรรมอ่า
ว่ามันจะใช่ มันดูแบบว่าชิลๆสบายๆหน่อยหรือว่า
อืม
มันมัน ถ้าให้เทียบกันกับเมืองไทยมันไม่เหมือนกันซะทีเดียว
ยังไงคะ
สำหรับเมืองไทยเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมัน
ค่ะ
บางทีบางยุคบางสมัยมันจะเปลี่ยนไปตามเทรนด์
อ่า
เปลี่ยนไปตามเรียกว่าอะไรแฟชั่นอะไรแบบเนี้ยฮะ
อืมเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบปูนเปลือยหน่อยเนาะ
อ่าปูนเปลือยหน่อยมีความเป็น industrial loft หรือว่าเป็น urban เอ่อ
อ่า
modern หน่อยอะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะแล้วแล้วเมืองนอกมีแบบนี้ไหมคะมีแบบที่เป็น
ใช่
loft หรือปูนเปลือยแบบนี้เหมือนบ้านเราหรือเปล่า
มีแต่อาจจะน้อย
ค่ะ
แล้วก็สำหรับใครที่ชอบอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะ ที่นู่นเพราะว่า
อืมค่ะ
ด้วยด้วยวัสดุที่ใช้หรือว่าด้วย labor งานคนงานที่ที่ค่าแรงอะไรแบบเนี้ยมันค่อนข้างจะสูงครับผม
ค่ะ อืมค่ะ
ใช่
แล้วปกติเนี่ยที่เป็นอพาร์ตเมนต์ที่พี่ทออยู่ตอนนี้เนี่ยตกแต่งยังไงสไตล์ยังไงคะพอบอกได้หรือเปล่า
ครับ จริงๆมันก็มีความเป็นมินิมอลธรรมดาเรียบๆมากกว่าครับผม
ค่ะ อืมแต่เดี๋ยวนี้มินิมอลเนี่ยก็ขายดีนะเดี๋ยวนี้คือแบบว่าอะไรที่เรียบๆแบบ basic เนี่ยค่อนข้างจะบูมมาก
ใช่ก็คือมินิมอลแล้วคุมโทนหน่อยอะไรแบบเนี้ยแบบว่า
อืมค่ะ
แบบว่าสำหรับคน คนที่อยู่แบบว่าคนสองคนอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ง่ายอยู่สบายแล้วก็ไม่ค่อยเบื่อด้วยครับ
ค่ะ อ่าอยู่คนสองคนอยู่กับใครคะพี่
บางทีบางคนอาจจะอยู่กับพี่น้องอยู่กับแฟนอยู่กับเอ่ออะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ คือทางนู้นเขินแล้วพี่พออยู่กับใครแล้วเขินค่ะเขิ น ต้องลุ้นด้วยนะต้องลุ้นแน่ๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวถามเรื่องผลงานนิดนึงดีกว่าเป็นไงบ้างคะช่วงนี้งานเยอะไหมคะพี่
ครับ ก็ค่อนข้างครับผมจริงๆก็มีของ
ค่ะ
Room สามสิบเก้า เนี่ยก็มีเพิ่งปล่อยซิงเกิลล่าสุดไปชื่อเพลงว่าเป็นทุกอย่าง
นี่เมื่อกี้ใครบอกพี่อะอ่า
เนี่ย แฟนพันธุ์แท้
ใช่แล้วเนี่ยแฟนพันธุ์แท้รู้หมดเลยทางนี้เนี่ยนี่นี่นี่ทางนี้ด้วยนี่
เมื่อกี้ผมแอบได้ยินอยู่ใช่ไหมฮะก็มีเพลงจากตั้งแต่อัลบั้มแรกด้วยอะไรแบบ
ค่ะ ใช่ถูกต้องอ่ะทีนี้ถามนิดนึงช่วงนี้เนี่ยงานเยอะมากเลยธุรกิจส่วนตัวก็มีใช่ไหมคะ
มีครับก็เป็นร้านอ่าร้านขนม
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำกับพี่ฟิล์มครับคือภรรยาของผมครับ
ค่ะ คนในครอบครัวเลยอ่ะ <laughs> อ่ะหลายๆคนบอกอุ๊ยหล่อคนนี้คือแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะอืมทุกคนจะรู้ดีแฟนคลับทุกคนรู้ดีเลยนะจ๊ะ
<laughs> ครับใช่ครับ ใช่ทราบกันหมด
อ่ะทีนี้ร้านขนมเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนคะพี่ทอม
อยู่ตรงซอยลาดพร้าวสิบเจ็ดครับชื่อว่าร้านวันดีๆคาเฟ่
อืม นี่วันดีๆคาเฟ่ไปตามมาหรือยังคะเออขอบคุณค่ะ
ครั บ
นี่แฟนคลับคนนี้นี่มารอตั้งแต่ห้าโมงค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ
นี่อ่ะ
เล่นเล่นเขาก็จะแซวผมบอกว่าอร่อยหมดเลยอร่อยหมดเดี๋ยวจะไม่อร่อย
<laughs> อ่ะเล่นมุกกันไปอ่ะทีนี้งานเยอะแบบนี้เนี่ยมีเวลาพักผ่อนไหมคะ
ก็มีครับก็มีก็มีก็มีพักผ่อนบ้างยังเป็นคนที่ชอบอยู่บ้านด้วย
อืม
แต่เวลาถ้าเป็นจังจังหวัดที่ใกล้ๆนะกลับมาแล้วจะกลับ
ค่ะ อ๋อใช่ไหมคะก็คือบ้านอยู่กรุงเทพ
ชอบกลับบ้าน ใช่บ้านอยู่กรุงเทพครับ
เป็นบ้านหรือคอนโดหรือว่า
เป็นบ้านทาวน์โฮมครับ
ค่ะ
เป็นทาวน์โฮมที่เป็นหลังที่เพิ่งซื้อตั้งแต่หลังแต่งงาน
อ๋อค่ะแล้วมี plan จะสร้างบ้านต่างจังหวัดไหมคะ
อยากอยู่ครับ
ค่ะ
ผมคือตอนเด็กๆอ่ะ ผมต้องเรียกว่าอะไรเป็นมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งซึ่งตอนประมาณปหนึ่งหรือปสองเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่ามันพอเวลาเราไปเรียนปุ๊บเราจะมีช่วงปิดเทอมใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช
เพื่อน่ๆบางคนก็จะแบบไปเที่ยวบางคนกลับต่างจังหวัดอะไรแบบเนี้ยผมก็เลยกลับไปบอกที่บ้านว่า
อา ค่ะ
เนี่ยทำไมเราไม่มีบ้านที่ต่างจังหวัดบ้างเลยมาคุยกับเขาไม่ได้เลยว่าเราจะกลับไปจังหวัดไหนอะไรแบบนี้
ใช่ไหม ต้องมีเรื่องไหม
ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าแค่บอกว่ามันมีตั้งแต่เด็กแล้วอะไรแบบนี้
เออ ใช่ไหมคะอาถ้าให้เลือกได้เนี่ยเป็นที่ไหนดีคะแถวไหนต่างจังหวัด
จริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันแบบว่าสบายๆครับเพราะว่าต้องบอกว่าในกรุงเทพเนี่ยมันเป็นชีวิตที่ค่อนข้างจะ อ่า busy นิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยรถก็ติดหรือว่าอะไรแบบเนี้ยเราอาจจะใช้ชีวิตแบบเนี้ยมาเยอะแล้วเราอาจจะชอบใช้ชีวิตอะไรที่มันแบบว่าธรรมชาติธรรมชาติบ้าง
อา อะฮะ
อย่างแฟนผมเป็นคนที่ขอนแก่น
อ๋อโอ้โฮบ้านเดียวกัน
อ้อเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใช่พอพอเราได้ไปสัมผัสจังหวัดขอนแก่นเยอะๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีมันจะมีบางจุดในขอนแก่นที่แบบเฮ้ยมันก็เจ๋งดีนะบางทีมานั่งร้านกาแฟร้านหนึ่งที่แบบอยู่ในทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ อา
มีควายมีอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็บอกว่าเออเราถ้าเรามาอยู่ประจำเลยอะเราเราก็ไม่สามารถหลอกตัวเองได้ว่าอุ๊ยเราจะอยู่ได้ตลอดไปแต่ว่า
อืม
ไม่มีมือเหลือแล้ว
ขอแค่เป็นบ้านที่
ขอโทษค่ะอ่า
ได้มาพักผ่อนบ้างได้มาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเฮ้ยมันดีอย่างหนึ่งใช่
ค่ะ ใช่ไหมคะแบบว่าวันหยุด ยาวๆบางทีเราก็อยากจะไปใช้ชีวิต
ใช
อยู่ตามที่ที่แบบเป็น
่
countryside บ้างอะไรอย่างงี้บ้างเนาะอาทีนี้มาถามนิดหนึ่งแล้วกันเห็นบอกว่าเวลาว่างๆเนี่ยหรือว่าเวลาพักผ่อนเนี่ยชอบที่จะอยู่บ้าน
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
อาปกติเนี่ยชอบทำอะไรอยู่มุมไหนของบ้านห้องไหนของบ้านคะวันนี้ลึกมากเลยนะ
ต้องบอกว่าผมว่าทุกคนน่าจะรู้ว่ามุมไหนของบ้านก็เป็น comfort zone ของชีวิตคือโซฟาอยู่ที่โซฟาใน
นี่
living room อะไรแบบนี้
ค่ะ อืมค่ะ
คือเป็นคนที่ชอบดูหนังด้วยก็จะนั่งดูทีวีเปิดหนังโอทีไปด้วยนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เอ่อ
อืม
cover เพลงก็จะนอนอยู่ที่โซฟานั่ง
อืม เออต้องมีลงมีไลฟ์บี
นั่งเล่นร้องเพลงอะไรไปเรื่อย
ทีเอส ซี
ใช่ครับก็ทำอะไรของเขาไปเรื่อยอยู่ตรงนั้นก็สบายใจ
เออ ค่ะ อาค่ะแล้วถามนิดหนึ่งพี่ทอมได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไหมคะมีสัตว์เลี้ยงมีแบบ
เลี้ยงครับแต่ว่าบ้านที่อยู่ทุกวันนี้ปัจจุบันเนี่ยหลายๆไปเลี้ยงเพราะว่าอยู่กันสองคนแล้วคือไม่ค่อยมีเวลากลับบ้านแต่ว่าบ้านหนึ่งก่อนหน้านี้มีครับที่เขามาอยู่ครับเลี้ยงเลี้ยงไซบีเรียนฮัสกี้อยู่สามตัว
ค่ะ อืม อ๋อ อืมใช่ไหมคะแล้วแต่ละตัวให้น้องหมายังไงบ้างอะคะ
คือเรามีกรงด้านข้างบ้านนะฮะก็เป็นของเขาเลยเพราะว่าไม่ได้หลังบ้านเลย
ค่ะ อืม
คือเขาอยู่เต็มที่เลยกลางคืนเข้ามาถึงเราอยู่ในกรงเขา
อ๋ออย่างงี้นี่เองคือหลายๆคนก็บอกว่าเวลาสร้างบ้านเนี่ยก็ต้องสร้างเผื่อน้องหมาด้วยเนาะบางคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไง
ใช่ต้องมีบริเวณ ยิ่งตัวใหญ่ๆเขาต้องวิ่งต้องอะไรแบบนี้เลยเราต้องมีบริเวณให้เขาถ้าถ้าเราไม่มีเวลาพาไปดูเขาก็ต้องมีที่ที่เขาสามารถวิ่งเล่นของเขาเองได้อะไรแบบนี้
ใช่ ใช่ใช่ๆหลายคนคือแบบเลี้ยงน้องหมาบ้านใหญ่ด้วย
ใช่
ก็ต้องมีนึกหรือว่าพาไปเดินเล่นข้างนอกก็ว่ากันไปเนาะอาทีนี้มาพูดถึงเรื่องอนาคตกันบ้างดีกว่านะคะถ้าสมมุติว่าวัน
ใช่ครับ
เรียนท่านผู้เข้าชมงานสถาปนิค
นี้พี่ทอมเนี่ย
หกสิบ ทุกท่าน
ทิ้งไว้ให้อยู่ได้
ทางคณะผู้